สวย
นี่เห็นเลยครับ โอ้โหนี่ฟังเสียงเฟืองนะฮะคันนี้แก๊บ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 โอ้โหนี่ Wish Evo นะฮะ Super Black นะดำสุดยอดเลยนะฮะ ฟังเสียงลูกดุมนะฮะ อันนี้ดุมเป็นดุมแบริ่งนะ ลูกปืนตลับนะฮะไทก้านะฮะชุดขับ เห็นนะกึบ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 นะฮะ อันนี้จะเอาไปแบบ ทำให้สวยเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะ อันนี้คือรถที่อยู่ในสต็อกนะฮะ ผมไม่แน่ใจมีเจ้าของหรือยัง แต่ถ้ายังไม่มีนะฮะ ฟังเสียงนะฮะ ฟังเสียงกันชัดๆ นี่ไหลเข้าไปไหลเข้าไปนะฮะ โอ้โหดุมแบริ่งนะฮะอันนี้ นี่นะฮะ ว้า สวยจริง นะฮะวิชนะวิชอ่าชุดแต่งของไลโปนะฮะ รถแต่งนี่นะฮะ เตรียมเข้านะฮะ แต่ง เดี๋ยวทำแบบว่าให้แบบ เฉียบเลยนะฮะที่นี่ นี่ มาแล้ว